ครับ สวัสดีครับ ก็มาถึงบทที่เราจะต้องมาศึกษากันเกี่ยวกับในส่วนของ Movie แล้วนะครับ ตอนนี้เราตั้งชื่อโปรเจกต์ว่าเป็น U7 Movie นะครับ แล้วก็เตรียมไฟล์ไว้ให้นักศึกษาด้วยนะครับ เอาละ ไฟล์ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ก็คือจะมีไฟล์ที่เป็นนามสกุล MTS ตรงนี้เป็น AVC HD นะครับ เป็นนามสกุลของ HiDef แล้วก็เป็น MP4 นะครับ เป็นนามสกุลของ QuickTime Movie นะครับ หรือเครื่อง Macintosh ก็คือ MOV แล้วก็เป็นMOV ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น AVI AVI นี้ก็เป็นคุณภาพระดับ DV นี่ก็คือชื่อไฟล์ที่เราเซฟนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะนำเข้ากด Ctrl นะครับ เลือกไฟล์เคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับ ลากเข้าไปที่ในส่วนของ All Media นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ขนาดใหญ่พอสมควรตัวนี้ นะครับ เอาละ ตรงส่วนนี้เราจะมาศึกษากันว่า จริงๆ แล้วไฟล์พวกนี้เนี่ยสามารถที่นำเข้าได้นะครับ ไฟล์ที่เป็น VCD เป็นไฟล์ DAT ที่ก็นำเข้าได้ ส่วนไฟล์ตัวไหนที่นำเข้าไม่ได้เนี่ย ระบบเขาก็จะบอกเองนะครับว่าไฟล์ตัวนี้เขาไม่รู้จัก ไม่สามารถนำเข้าได้นะครับ ไฟล์ภาพต่างๆ เหล่านี้เราสามารถดาวน์โหลดได้จากอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันนะครับ หลายๆงานนะครับที่เราทำงานเราก็นำเข้าจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆที่เขาไป เผยแพร่ไว้นะครับบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราก็ไปขอดาวน์โหลดนะครับ หรือไปขอใช้ในส่วนที่เขาได้ทำไว้บ้างก็ได้นะครับ ตรงส่วนนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าต้องมีการเผยแพร่ด้วยนะครับ บางไฟล์เนี่ยที่เราไปดาวน์โหลดมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราทำงานเกี่ยวกับวิชาธุรกิจท่องเที่ยวเดี๋ยวดูก่อนตรงส่วนนี้มีไหมนะตรงส่วนนี้นะครับ ไฟล์ภาพพวกนี้ก็คือเป็นนามสกุล MP4 ที่เราไปดาวน์โหลดมาที่มีเพื่อนๆสมาชิกเข้าไปแจกจ่ายไว้บนอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถยืมมาใช้ได้นะก็จะเป็นภาพสวยงามเลยล่ะนะถ่ายทำมา บางภาพก็สั่นบ้างอะไรบ้างตามที่ก็ได้ไปท่องเที่ยวมานะครับ เอาล่ะ ตรงส่วนนี้ก็คือไฟล์ภาพที่เราสามารถหามาได้จากอินเทอร์เน็ต หรือไปถ่ายทำมา เรามาดูกันในส่วนแรกก่อนไฟล์ที่เราถ่ายทำมานะครับ เอาเราลากเข้ามา ตรงส่วนนี้นะเราบันทึกด้วย ในส่วนของ ไมค์ที่เป็นไมค์ลอย ก็จะเห็นว่าเสียงเนี่ยไปอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียว เพราะนั้น อันดับแรกเมื่อกี้เราไม่ได้ยกตัวอย่างเรื่องนี้ เนื่องจากว่าเสียงเป็นสเตอริโอ ตัวนี้เราขอมายกตัวอย่างเรื่องนี้นะครับ เราจะทำเสียงตรงนี้ให้เป็นเสียงในลักษณะของ แชร์ทั้งสองฝั่ง ตอนนี้เราลอง play ดูนะครับ
กายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เนี่ย
ต่อไปนี้ก็จะมาเริ่ม
เขาจะดังด้านซ้ายด้านเดียว ทีนี้เราคลิกเมาส์ขวาครับ เราไปที่ในส่วนของ Channel เราบอกว่าให้เลือกเล่นแต่ left only นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ left only หมายความว่าจริงๆแล้วเหมือนจะเป็นโมโน แต่ว่าไม่มีก็คือซ้ายขวาเท่ากัน เราลองดูนะครับเนี่ย
แต่งกายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
จะดังซ้ายขวาเท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ กับอีกวิธีหนึ่งก็คือเราใช้ Channel Combine ตรงนี้ก็คือจะรวมแต่ว่าการรวมครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าฝั่งขวามีสัญญาณรบกวนก็จะมีสัญญาณรบกวนมาด้วย
ต่อไปนี้ก็จะมา
ก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นเราก็เลือกใช้เป็นแบบ left only กันแล้วกันนะครับ left only จากนั้น normal นะสามารถที่จะปรับได้นะแต่ตรงนี้เสียงก็คือจะเต็ม stream เขาอยู่แล้วนะครับ
ซ่อมพัดลมกันนะครับ
ก็จะได้เสียงในส่วนนี้ละนะครับ ก็จะมีเสียงรบกวนฮัมๆอยู่นะครับก็เป็นธรรมชาติเราบันทึกในห้องแอร์ก็จะมีเสียงรบกวนบ้างซึ่งเราสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนได้นะครับก็ต้องมีวิธีการปรับเสียงในเรื่องของการปรับในส่วนของEqualizer Graphic นะก็สามารถที่จะเรียนรู้หรือทดลองการปรับจากที่เราเคยสอนในเรื่องของการปรับในส่วนของเสียง Echo เสียง Delay มาแล้วนะก็ลองเอามาประยุกต์ใช้กันนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับภาพกับเสียงก็จะมาพร้อมกัน นะการทำงานเกี่ยวกับภาพเกี่ยวกับเสียงตรงนี้เรามาดูเทคนิคตอนแรกก่อนเนื่องจากว่าเราบันทึกมาเป็นอัตราส่วน 16:9 ก็จะเห็นว่าเขาไม่เต็มจอ วิธีการตรงนี้ก็คือ อย่างที่ผมบอกก็คือถ้าเรา maintain ล่ะเป็นยังไงก็จะได้เต็มแต่ภาพมันยืดนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเราก็จะไปที่ในส่วนของproperty โทษทีนะครับแหม งงไปชั่วขณะคลิกเมาส์ขวานะครับไปที่ Pan and Crop นะครับแล้วก็ไปที่ตรงส่วนนี้คลิกเมาส์ขวาครับแล้วก็ไปที่ Match Output Except เรียบร้อยนะครับไฟล์ภาพไม่ได้มีขนาด ยืดนะครับแต่ว่าเขาตัด ซ้ายฝาออกเท่านั้นเอง นะเพราะนั้นคุณภาพก็เป็นอัตราส่วน 4:3 แล้ว
อาการเสียของพัดลมโดยทั่วไปผม
ตรงส่วนนี้นะครับ แน่นอนครับการทำงานกับภาพตรงนี้เราก็เหมือนเดิมครับเรายังสามารถที่จะกด F เพื่อเป็นการ split ได้นะครับแล้วก็ลบทิ้งไปตรงส่วนไหนไม่เอาก็ลบทิ้งไปได้นะครับยังสามารถที่จะ fade in ลองดู
หลังจากได้เปลี่ยน
ปึ๊บ
ชุดแต่งกายกัน
โอเคสามารถที่จะ fade out ได้ในตอนจบตรงส่วนนี้ เป็นการเตรียมการ คัดก่อนนะครับเราไม่เอาเราแทนที่เราจะ split เราก็ลากเข้ามาได้ แล้วเราก็บอกขอจบไว้เท่านี้ลองดูซิจบเท่านี้ได้ไหม
งานนั้นคล้ายกันมาก
คล้ายกันมากเราอาจจะยืดไปนิดนึง แล้วเราก็เฟดหายไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการที่สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงเสียงตรงนี้เราก็สามารถที่จะ insert นะแล้วก็ audio แล้วก็ volume ได้นะตรงส่วนไหนที่เราอยากจะให้จบตรงนี้ไปเลย นะไม่ให้มีเสียงแล้วนะเราก็จบได้
กันมาก
ปึ๊บนะครับไม่งั้นมันจะมีเสียงรบกวนมานิดนึง เห็นไหมครับเป็นเสียงลมนะเราก็ตัดเสียงลมออกไปเลย ตรงนี้เป็นเสียงลมเช่นเดียวกัน นะมีเสียงเบาๆนะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะเราตัดลงไม่ได้นะครับอาจจะทำเป็นลักษณะของ4จุดแล้วดึงลงไปเลยตรงนี้ก็ได้
นะครับ
เสียงก็เงียบไป
จะ
แล้วก็ใส่ดนตรีบรรเลงเข้ามานั่นเองนะครับเอาละตรงนี้สิ่งที่เราสามารถทำได้เหมือนเดิมครับต่อไปสิ่งที่เราสามารถทำได้อีกนะครับเอาละตรงนี้เดี๋ยวผมขอยกเลิกไปก่อน undo กลับไปเพื่อไม่ให้เกิดความงงในส่วนนี้หรือไปที่ในส่วนของ insert audio แล้วก็เอาเครื่องหมาย checkbox ออกนะครับ สิ่งที่ทำต่อไปได้อ่ะผมขอตัดให้ดูเท่านี้กดปุ่ม S ไปแยกตรงนี้ออกไปนะครับลองดูนะ
ชุดแต่งกายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
วิธีการคือเราจะทำให้เป็นภาพ slow ก็นำเมาส์ชี้ไปตรงนี้นะครับแล้วกดปุ่ม Ctrl คลิกแล้วลากออก
จากได้เปลี่ยน ชุดแต่งกายกัน
นั่นนะครับเสียงเป็นอย่างนี้เลยนะครับเสียงก็จะช้าไปตามภาพด้วยเพราะนั้นการทำภาพ slow ก็ไม่ได้เหมาะสำหรับการที่จะใส่เสียงเข้าไปอย่างนี้เราก็ลองนำเข้าภาพมาอีกภาพหนึ่งเป็นภาพมอเตอร์ไซเคิลนะครับอันนี้เป็น footage เป็น movie เป็น MOV นั่นเองมีแต่ภาพเข้ามานะครับตรงนี้เราก็ลองดูภาพ แน่นอนครับตรงนี้เราก็ไปที่ Pan and Crop คลิกเมาส์ขวาแล้วก็ Match Output ก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดปุ่มนะครับ Control คลิกแล้วลากนะครับเป็นภาพ slow ได้ นี่ภาพ slow แล้วก็ไปหาเสียง sound รถมาใส่ โอเคนะครับก็จะเห็นว่าการทำภาพเคลื่อนไหว slow motion หรือ speed เร็วนะครับกด Control ปรับ speed ให้เร็วเลยคราวนี้ ครับ โอ้นี่นะครับก็จะผิดธรรมชาติไปนิดนึง นะครับก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำงานได้เช่นเดียวกันตรงนี้ก็เป็นการ ปรับ speed แบบอาศัยความรู้สึกก็คือการยืดการหดนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าผมลบตรงนี้ทิ้งนะครับแล้วผมลากเข้ามาใหม่ ทีนี้เราจะใช้มาตรฐานนิดนึงนะครับ เราอาจจะคลิกเมาส์ขวาไปที่ property ได้นะครับแล้วก็ปรับตรงนี้เป็น 0.4 enter ไปนะครับแล้วก็ได้ภาพ slow เช่นเดียวกันนะครับถ้าอยากจะกลับมาเหมือนเดิมนะแบบเมื่อกี้อาจจะปรับยากแต่ตรงนี้ก็คือกลับเข้ามาได้เลยกับพิมพ์ไปที่หนึ่ง โอเคนะครับทีนี้คุณสมบัติภาพของเจ้าตัวมอเตอร์ไซค์ตัวนี้เนี่ยเรามาดูว่าจริงๆแล้วก็ถ่ายทำมาเป็นแบบ NTSC เพราะว่าฝรั่งบางประเทศก็ใช้เป็น NTSC ก็คือประมาณ 30 เฟรมต่อวินาทีหรือ 29.9 เวลามารวมกันแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโปรเจกต์ของเรานะครับอย่างภาพนี้นะครับ เป็น 008 ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ1,000 แล้วก็ 25 เฟรมตัวนี้ก็เป็น
หลังจากได้
NTSC นั่นเองแต่ว่าเป็น
มาเริ่มจาก
ไซส์ขนาดใหญ่ นะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้ร่วมกันได้ก็โดยการปรับตามที่เราพูดไปตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นจากการ fade แล้วนะครับ
หลัง
เราสามารถที่จะเอาไฟล์เข้ามาได้อีกยกตัวอย่างไฟล์นี้นะครับเราก็ไว้ด้านหน้าตรงนี้เช่นเดิมนะครับ ลากออกไปถ้าต้องการที่จะลากออกไปแล้วมีผลต่อเฟรมท้ายด้วยก็คือไปเช็คเลือกตรง auto ตรงนี้นะครับแล้วก็ลากออก ก็จะขยับขยายกันไปตรงส่วนนี้ก็จะเป็นไฟล์อย่าลืมนะครับคลิกเมาส์ขวาแล้วก็ไปที่ในส่วนของ Pan and Crop นะครับ แล้วก็ไปทำให้มันเป็น Match Output Accept ก็ให้เต็มจอไปนั่นเองนะครับ ก็ขยายไปปึ๊บ นะก็เป็นภาพ ที่ผ่านกระบวนการแปลงมาแล้วนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเสียง
หลังจากได้เปลี่ยน
ก็เฟดเข้ามานะครับ ตรงส่วนนี้ขอทำเป็นจุดเล็กๆตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำ transition ได้เช่นเดียวกัน ใส่ transition นะครับ เลือก transition เข้ามา ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกอะไรนะครับ สมมุติว่าเลือกเป็นบิตแยกตัวอย่างนี้ก็วางลงไปนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสม ปึ๊บนี่
หลังจากได้
ก็ transition ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ เวลาจะจบไปเราก็ transition ได้นะครับ transition ตรงนี้เราอาจจะใช้เป็น transition ที่เป็นลักษณะของ cross fade นะครับ cross effect ลากไปตรงท้าย ปิดไปครับ แล้วก็ลองดู
ซ่อมพัดลมกันนะครับ
ปึ๊บ ซ่อมพัดลมกันนะครับ แล้วก็หายไป นะครับ ส่วนต่อไปก็คือถ้าเราจะทำให้ภาพเช่นเดียวกันครับ มืด เนี่ยก็ทำได้นะครับ แต่เราลองดูซิถ้าเรามาใส่ภาพตรงนี้ด้านล่าง ลากมาได้เลยนะครับ ลากมาได้เลย ปึ๊บ เห็นไหม มันไม่ได้มืดนะครับ จริงๆแล้วคือมันจะใสลง ภาพนี้มันจะใสลงไปทำให้เห็นภาพด้านหลังได้ เพราะนั้นเราจะทำภาพซ้อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถจะทำได้
ชุดแต่งกายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ แต่ทีนี้ถ้าเฟรมเขาไม่เท่ากันเนี่ย เราสามารถเอามาชิดนี่แล้วลาก แต่การลากอย่างนี้เราจะเห็นว่ามันจะเกิดไฟล์ซ้ำกันหลาย ๆ ครั้งนั่นเอง นะครับ เนี่ยเกิดไฟล์ซ้ำกันหลายๆ
หลังจากได้เปลี่ยน
ครั้ง ลงมาแล้วขึ้นมาใหม่ลงไปแล้วขึ้นมาใหม่
ชุดแต่ง
อย่างเงี้ยอาจจะไม่ต้องการ ถ้าเราอยากจะปรับให้เขาเท่ากันจริง ๆ เราต้องกด Ctrl แล้วลากให้เขา slow แต่สุดท้ายแล้วมันได้แค่นี้เองนะครับ
หลังจากได้เปลี่ยน
slow ได้เท่านี้ ก็เป็น slow มาก
ชุดแต่ง
นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องให้เหมาะสมเช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นไฟล์นี้เอามาเก็บก่อน นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะ เพราะนั้นตรงนี้ทำเป็น 100%นอกจากการปรับตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ปรับได้เช่นเดียวกันเลเวลนะครับ เรามาซ้อนใหม่สิ เห็นไหมเหมือนกันนะครับ การปรับเลเวลตรงนี้เหมือนกัน ปรับที่นี่ก็ได้ ปรับเฉพาะคลิปไป แต่ตรงนี้ก็คือปรับทั้งชุดนะครับเพราะนั้นเลเวลทำให้เหมือนเดิมก็คือเป็น 100%ไป นะครับ ต่อไปการใส่เอฟเฟกเหมือนกับภาพนิ่งก็ไปที่วิดีโอเอฟเฟกนะครับ แล้วก็จะทำให้เขาเป็นภาพยังไงล่ะ นะก็แล้วแต่การปรับของเรานะครับ อาจจะเป็นแบบมี lens flare ก็ได้นะหรือเป็น film grain film grain ฟิล์มเก่าๆ film effect ก็แบบเมื่อกี้นะครับ เป็นภาพสั่นไหวด้วย นะอย่างนี้ นะก็อาจจะไม่เหมาะกับภาพที่เป็นคนสักเท่าไหร่ ถ้าเราใส่เป็นภาพกับดอนเจดีสถานที่ตรงนี้นะภาพนี้ก็จะออกมาเป็นฟิล์มเก่าๆนะเป็นเอฟเฟกต์ฟิล์ม นะตรงนี้ก็ได้ความเป็นจริงเสมือนจริง จริง ๆ แล้วตรงนี้ก็คือภาพนิ่งนะครับ ไม่ได้ไปถ่ายสถานที่จริง ตรงนี้คือท้องฟ้านะที่ไปถ่ายทำหลังบ้าน พอมาถ่ายรวมกัน ก็สามารถที่จะมา zoom in zoom out ได้ โดยใช้เทคนิคที่เราเคยสอนไป ก็จะได้ภาพเหมือนถ่ายสถานที่จริงมานะครับ แล้วก็ คือทำภาพที่ไม่สามารถหาได้ในปัจจุบันหรือในความเป็นจริงเนี่ยมาทำให้เป็นเสมือนจริงได้นั่นเองนะครับ
ร้อยแล้วนะครับต่อไปนี้ก็จะมาเริ่มการ
ตรงส่วนนี้ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะ pan and crop ภาพข้างในได้เอฟเฟกตรงนี้ก็ลองไปใส่ทดลองดูนะครับ ตรงส่วนนี้เราเข้าไปที่ pan and crop นะครับเราสามารถที่จะ zoom in zoom out ได้เช่นเดียวกันเช่นในฉากแรกเราต้องการที่จะซูมไปที่หน้าคนนะครับ เราก็ซูมเข้าไป ตัวนี้ต้องใช้กล้องที่มีความคมชัดพอสมควรนะครับซูมเข้าไปแล้วภาพจะไม่เละนะครับแต่ถ้าเป็นกล้องที่คุณภาพไม่ดีเป็นภาพ เคลื่อนไหวที่เราถ่ายมาคุณภาพประมาณ DVD ก็คือ720เนี่ย ซูมเข้าไปอย่างนี้ภาพแตกนะครับแต่ตรงนี้เราถ่ายมาด้วย 1044 เพราะนั้นเข้าไปไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แต่มาคลิกจุดนี้ครับแล้วก็ซูมออกมา นั้นเราก็จะได้ภาพเป็นลักษณะของ zoom in zoom out นั่นเอง โอเคลองมา play ภาพดูครับ ตอนนี้จะเข้าไปที่หน้าก่อน
หลังจากได้เปลี่ยน ชุดแต่งกายกันเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนี้ก็จะมาเริ่มการซ่อมพัดลมกันนะครับ
แล้วซูมออกมา ตรงนี้ที่ซูมเข้าไปอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเพราะว่า Effect Crossfade ถ้าเราไม่เอาเราก็ไปที่ Transition นะครับแล้วเราเอาออกภาพที่ได้ก็จะ
การ ซ่อมพัดลมกันนะครับ
smooth ออกไป smooth ออกไปอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวทำงานคล้ายๆกันครับแต่ภาพเคลื่อนไหวนี้สามารถปรับ speed ได้นะครับอีกวิธีการหนึ่งของภาพเคลื่อนไหวที่เราจะแนะนำกันก็คือ เราสามารถย้อนหลังได้ คลิกเมาส์ขวาครับแล้วเราไปที่ reverse reverse นี่ เขาจะย้อนหลังครับนี่เห็นไหมถอยหลังได้ ก็เอาไปประยุกต์ทำภาพตลกๆอาจจะกระโดดน้ำก่อนนะครับแล้วก็ทำเป็นว่ากระโดดจากน้ำขึ้นมาบนบกได้ก็ใช้ภาพย้อนหลังก็เอาไปทำในงานที่ต้องการโชว์เทคนิคหรืองานที่ทำกันมาตลกๆนะครับต้องการโชว์อะไรให้ดูกันอย่างนี้ก็สามารถที่จะทำได้ในส่วนของภาพตรงนี้นะครับ นามสกุลที่เราสามารถนำเข้ามาได้ก็ส่วนใหญ่ก็เนี่ยฮะนามสกุล MTS นามสกุล MP4 MOV AVI AVI นี่ก็นำเข้าได้
ครับต่อไปเราก็จะมา
ตรงนี้ก็คือใช้ไมค์ของกล้องอัดเพราะนั้นเสียงรบกวนก็จะเยอะนะครับเราก็สามารถที่จะเบาเสียงลงได้ตรงส่วนนี้ในส่วนของเสียงนะครับ คราวนี้ไม่มีเสียงไปเลยก็อาจจะใช้เสียงจากกล้องอีกกล้องหนึ่งก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอัดในห้องแอร์เนี่ยก็จะมีเสียงลมเสียงอะไรนกวิ่งมาก็นกบินมาก็มีเสียงนกหมาเห่าก็มีเสียงหมาเห่านะครับก็เก็บทุกเสียงเลยเก็บทุกรายละเอียดก็แล้วแต่คุณภาพของกล้องนะครับ ตรงส่วนนี้เราก็ถ่ายหลายๆมุมนั่นเองนะครับแล้วก็เอามาตัดต่อในลักษณะของใช้กล้องหลายๆกล้อง ตรงนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับพัดลมนะเป็นการทำภาพเคลื่อนไหวถ่ายภาพเคลื่อนไหวตลอดเวลาแล้วก็ตั้งกล้องไว้เพื่อให้ภาพนิ่งๆเพราะนั้นตั้งกล้องไว้เนี่ยภาพจะสวยนะครับแล้วก็ใช้มุมกล้องหลายๆมุมมาช่วยถ้าถือกล้องไปถือกล้องมาเดี๋ยวเวียนหัวนะครับตรงนี้ก็เป็นเทคนิคการถ่ายทำเสริมให้ไปด้วยนะครับ เอาละในส่วนต่อไปของภาพเคลื่อนไหวที่เราจะมาดูกันนะครับที่เราสามารถที่จะทำได้ก็คือการแยกในส่วนของภาพกับเสียงนะครับวิธีการตรงนี้เห็นไหมเราปรับไปก็ไปด้วยกันแต่ถ้าเราต้องการแยกเสียงออกไปนะครับเราสามารถกดปุ่มนี้นะครับก็คือปุ่ม ignore event group นะครับยกเลิกการกรุ๊ปนะครับเห็นไหมเราแยกตัวได้แล้ว แต่ถ้าเราเลื่อนมาชนกันเขาจะขึ้นแสงตรงนี้ให้ดู เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเยื้องกันลบ 1.5 กับบวก 1.5 ถ้าเข้ามาใกล้ๆกันก็เป็น0เห็นไหมก็ใช้งานได้ก็เป็นรู้กันว่าเนี่ยเสียงตรงกันแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบ่งแยกแบ่งตัดได้โดยที่ไม่กระทบกระเทือนแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ยกเลิกตัวนี้นะครับเวลาเราลบตัวนี้ไปเห็นไหมมันก็จะไปด้วยกันก็จะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเรื่องของการแยกภาพแยกเสียงไปนะครับเรามาให้ความสนใจตรงส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะใส่ sound มาประกอบได้เป็น sound บรรเลงนะครับซึ่ง sound ที่เราทำไว้จาก เนื้อหาเรื่องที่แล้วนะครับก็สามารถเอามารวมกันได้นะครับ ซาวที่เราใส่ไว้คราวที่แล้วก็จะอยู่อีกบทหนึ่งนะครับในส่วนของซาววีกัสนะครับเราใส่ในส่วนของยู6ซาว เพลงราวดอกไม้ตรงนี้เราก็อาจจะสร้างเป็นลักษณะของ media binary นะครับคลิกมาฝา create แล้วตรงนี้ก็เป็นซาวแล้วกัน sound sound ไปนะครับ จากนั้นก็ไปเปิดในส่วนของ media ตัวดังกล่าวนะแล้วก็ลากราวดวงเดือนเข้ามาใส่ นะครับแยกแยะกันนะครับแล้วก็เอามาวางตรงส่วนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของที่เราจะตัดแล้วนะครับเพราะถ้าเราเอามาหมดเนี่ยบางทีแล้วมันจะยาวเกินไปเราก็ไปคลิกมาฝาครับแล้วก็ Open in Trimmer เรียกหน้าต่าง Trimmer ตัวนี้มานั่นเองนะครับแล้วเราก็ซูม เนี่ยฮะย่อขยายได้ เราอาจจะใช้ประมาณแค่นี้นะครับแล้วเราก็ลากลงมา นั้นเสียงที่ลงมาเนี่ยเขาจะไม่วางช่องนี้นะครับเพราะว่าช่องนี้ เป็นช่องของอะไรเป็นช่องของภาพนั่นเองนะตรงส่วนนี้ เราทำภาพเราสลับกันครับ ก็เป็นดนตรีบรรเลง เราตัดมาแค่นี้จริงแต่เราสามารถยืดออกมาได้อีกนะครับแล้วก็อย่าลืมเวลาใส่ตรงนี้ต้องทำไงครับมีการ fade in เวลาพูด fade out เวลาพูดนั่นเองนะครับ Audio Volume นะครับ double click ไปตรงส่วนนี้จะเป็นการพูดก็ย่อลงมานะครับและตรงส่วนนี้เป็นรถยนต์ก็ลากกลับเข้ามาตรงนี้ test ให้ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ขยายออกเข้าไป ตรงนี้อาจจะ fade out ออกไปแล้วก็ตัดมาให้ตรงมุมตรงนี้พอดีนะครับตรงส่วนนี้ถ้าเป็นเสียงรถมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะหาเอฟเฟกต์นะครับเป็น sound effect มาก็ลองดูนิดนึงนะครับอาจจะเป็นที่ได้ดีนะครับก็แล้วแต่ตรงนี้เราสามารถหาดาวน์โหลดได้นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ที่ผมมีก็คือผมไปซื้อของ Sony Sound มานะครับก็จะเป็นเสียง Animal เสียงธรรมชาตินะครับอาจจะเป็นเสียงรถแข่งอะไรเนี่ยก็มีหมดแหละนะครับเป็นเสียง background เป็นคาสิโนเป็น bus นะครับอันนี้ก็ต้องหาให้เจอนะครับก็คงจะต้องหาเตรียมไว้ก่อนอย่างเช่น Rec Track นะลองดูว่าเสียงตรงนี้เป็นเสียงอะไรนะครับก็ลอง play ดู นะอันนี้ก็เป็นเสียง รถนะครับยังไม่ได้เป็นรถแข่งนะครับ นี่ก็เป็นเสียงสคูล ครับตอนนี้ก็เจอแต่เสียงเครื่องบินนะครับแล้วก็เสียงมอเตอร์ไซค์นี่เราอาจจะต้องไปหาในเน็ตนะครับในอินเทอร์เน็ตก็อาจจะใช้เสียงตรงนี้นะครับมาเสริมก่อน ลองดูซิ นะใส่ sound ตรงนี้ไปนะครับอย่าลืมนะครับปุ่มนี้ไม่ควรที่จะกดไว้นะครับจะกดไว้เฉพาะกรณีย้ายเพราะถ้าเราวางตรงนี้ไปเนี่ยก็จะกระทบต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ undo ไปนะ เพราะนั้นเราลากเข้ามา ตรงนี้ต้องขอบอกว่าเป็นเสียงเครื่องบินนะครับไม่ใช่เสียงมอเตอร์ไซค์เราเอามาให้ลองดูเฉยๆ ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราถือว่าตรงนี้เป็นเสียงบรรยายเนี่ย เราควรที่จะสร้าง track แยกออกมานะครับเพื่อใส่เสียงเอฟเฟกต์เพราะตรงนี้ก็คือเสียงเป็นพื้นของดนตรีนะครับเพราะนั้นเราควรที่จะแยกกันนะครับตรงนี้เราลากออกมานิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็คือเสียงในส่วนของเสียงบรรยาย นะเราขยายไปเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ เสียงประกอบภาพด้านบนตรงนี้เสียงบรรยายเรา fade ออก fade ลงนะครับแล้วก็ fade ขึ้นมาอีกทีตรงเสียงตรงนี้นะครับเอาละตัดลงไปตรงนี้ทำในส่วนของ fade out นิดนึง ลองดูครับ ลอง play ดู ตอนนี้ก็มี sound ประกอบมามีภาพเคลื่อนไหววิ่งลงมาแล้วก็ fade ลงนะครับ ก็มารับกับเสียงพูดนะครับ
หลังจากได้เปลี่ยน ชุดแต่งไฟกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เนื้อหาอาจจะคนละเรื่องนะครับเพราะตรงนี้เรายกตัวอย่างให้ฟัง
ต่อไปนี้ก็จะมาเริ่มการซ่อมพัดลมกันนะครับ
จบปุ๊บ ปึ๊บนั่น หายไปเลยนะครับขับรถถอยหลังได้ด้วยนะครับแล้วก็หายไปหลังเขาไปเลย นะครับเพราะนั้นเสียงตรงนี้เราอาจจะไม่ได้ใส่เสียงของมอเตอร์ไซค์จริงๆเราใส่เสียงเป็นเครื่องบินเหมือนกับว่าเอ๊ะรถคันนี้มันย้อนหลังได้ยังไงนะครับดนตรีประกอบก็ต้องใส่ให้เหมาะสมนะครับตรงนี้อาจจะเป็นโซนของวัยรุ่นนิดนึงถ้ามีรถนะครับแต่ถ้าเป็นโซนบรรยายก็จะต้องเป็นเสียงเกี่ยวกับบรรยายถ้าเป็นธรรมชาติก็จะเป็นโทนเสียงแบบไทยๆอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เพราะฉะนั้นตรงพวกนี้ก็มีการดีไซน์นะครับในส่วนของการ แนะนำของเราตรงส่วนนี้ก็จะเป็นแนะนำเรื่องของการใช้งานแล้วก็การเลือกใช้คร่าวๆนะครับแต่ในส่วนของการทำงานจะดีหรือไม่ดีอันนั้นขึ้นอยู่กับคนตัดต่อนะครับกล้องนี่อาจจะมีความสำคัญน้อยกว่าไอเดียที่เราจะคิดออกมาว่า เราจะพูดยังไงเราจะใส่เสียงดนตรียังไงเราจะตัดต่อยังไงอย่างไหนดูแล้วน่าสนใจอย่างไหนดูแล้วเวียนหัวนะครับเพราะนั้นแต่ละคนก็จะมีแนวทางของตัวเองเพราะนั้นตรงนี้ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับแหล่งทรัพยากรต่างๆก็หาได้จากร้านค้าจากอินเทอร์เน็ตที่มีขายกันอยู่หรือจะดาวน์โหลดจากฟรีดาวน์โหลดตรงนี้ก็สามารถที่จะทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับขั้นตอนสุดท้ายของการเอาภาพเคลื่อนไหวมาทำนอกเหนือจากการใส่เทคนิคอะไรก็แล้วแต่ก็คือการ render นั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเลือกคลุมไปครับ คลิกนะครับคลิกแล้วคลุมไป เราก็จะทำการ render ให้เป็น DVD เพราะฉะนั้นการ render DVD เนี่ยเราก็ไปที่ไฟล์แล้วไปที่ render as นะครับ ตรงส่วนนี้เขามีให้เราเลือกอยู่แล้วก็คือเลือกเป็นในลักษณะของ main concept MPEG 2 นะครับ นี่คือการทำเป็น DVD นะ เขาจะไม่บอกตรงๆว่าทำเป็น DVD แต่ว่าพอเราเลือกเป็น MP2 แล้วเนี่ยเขาจะมีบอกว่าเป็น PAL นะฮะเราก็เลือกเป็น PAL ซึ่งก็จะมีในส่วนของ NTSC อะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับ เป็น HDV เป็น Blu-ray นะตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้ตามที่เราต้องการ แต่ตอนนี้เราต้องการที่จะทำเป็นลักษณะของ DVD เราก็เลือกไปที่ DVD PAL นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ จากนั้นเราก็เซฟครับ พื้นที่การเซฟเราไปเซฟที่ Drive E นะในโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้ให้นักศึกษาได้ดูกัน ตอนนี้ก็คือ U7 Movie นะครับเราก็เซฟเป็นนามสกุล MPEG เลย หลังจากเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปที่ Nero เอาไป write ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น DVD ดูได้เลยนะครับเราเซฟอย่าลืมนะครับ ตรงนี้ render loop ต้องเลือก loop ไม่งั้นเดี๋ยวเขา render ยาวเหยียดเลยนะครับเซฟไป นะก็รอสักครู่หนึ่งตรงนี้แล้วแต่ เอฟเฟกที่นักศึกษาใส่แล้วแต่ไฟล์ใหญ่ไหมนะครับ แล้วแต่ว่าเครื่องของเราเร็วไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่าในระบบของการทำงานเนี่ย ก็จะใช้ในส่วนของ CPU และ RAM สูงมากเนี่ย CPU คำนวณเต็มที่เลย RAM ก็ถูกใช้ไปตรงนี้นะครับ เพราะนั้น CPU ตัวนี้เป็น i7 ก็เห็นไหมแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะเรียบร้อย นะก็เช็คตรงนี้ได้ บางเครื่องก็จะช้ากว่านี้นะครับ แล้วแต่ยิ่งทำเป็น DVD แล้วใส่เอฟเฟกต์หลาย ๆ ชั้นเนี่ย ความช้าของมันก็จะเยอะมากขึ้นตามตัวเข้าไปนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้ซ้อนอะไรมาก มีภาพภาพเดียวไม่ได้ซ้อนภาพเยอะ อัตราความเร็วก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เอาละเราไปดูผลที่เราได้จากการทำงานเมื่อตะกี้นะครับ เราไปที่ Drive E ใช่ไหมครับ เราไปที่ Sony Vegas แล้วไปเรื่องของ U7 Movie ตัวไหนครับที่เราได้มานะครับ ตัวที่เราได้มาคือตัวนี้นั่นเอง U7 Movie นะครับ เพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะคลิกเมาส์ขวานะครับ แล้วก็ Open with ก็ลอง play ดูได้นะครับ งานที่เราเสร็จแล้วก่อนที่เราจะ write เป็น DVD เวลา write กับ Nero ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม test นะครับ test อย่า test ด้วยคอมพิวเตอร์อย่างเดียว ต้อง test ด้วยเครื่องเล่นจริง ๆ ด้วยนะครับลองดูภาพสิ นี่ก็คือภาพที่เราได้จากการทำงานของเรานะครับ จากการศึกษาของเรา ก็จะกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวออกมา สามารถที่จะแจกจ่ายไปให้คนอื่นเขาได้ ยลโฉมกันนั่นเอง ตัวนี้นะครับ นี่เราทำเป็นภาพเก่าด้วยนะครับ
หลังจากที่ได้เปลี่ยน
แล้วก็มีตรงนี้
ชุดแต่งกายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ถ่ายมาจาก High Def นะครับก็ทำมาเป็นอัตราส่วน
ต่อไปนี้ก็จะเริ่มการ
4:3 ได้เช่นเดียวกัน
พัดลมกันนะครับ
แล้วก็นี่ย้อนเห็นไหม ว้าบโอ้โหย้อนหลังเลย แล้วก็ลงไปนะครับ แล้วก็ fade out จบไป โอเค นี่ก็คืองานที่เราได้นะครับ แล้วก็เอาไป write ผ่าน Nero นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่ทำงานได้เช่นเดียวกัน อีกส่วนหนึ่งก็คือสามารถใช้โปรแกรม Sony Vegas เนี่ยสร้างแผ่น DVD ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของTool นะครับ แล้วไปที่ Burn Disc แล้วก็ไปเลือกเนี่ยวิดีโอ CD ก็ได้นะครับ หรือเป็น DVD เป็น Blu-ray ได้หมดเลย แต่ ถ้าเราทำหลายๆเรื่องเนี่ย5เรื่อง6เรื่องเนี่ยเราต้องใช้ Sony V เราต้องใช้ Nero ในการทำแต่ถ้าใช้ในส่วนของ DVD burn ของ Sony Vegas เนี่ยเราจะทำได้เป็นเรื่องเดียวนะครับเนี่ยเราคลิกเข้าไปเขาก็จะถามเลยว่าคุณต้องการที่จะทำเป็น MPEG-2 ใช่ไหมแล้วก็ไดที่คุณต้องการจะทำแล้วคุณต้องการ write speed เท่าไหร่ตรงนี้แนะนำนะครับเวลา write speed ให้ write ต่ำที่สุดนะถ้าทำได้นะครับก็ write ไปที่ประมาณสักมาตรฐานก็คืออยู่ที่ 8x เครื่องเล่นทั่วไปก็จะเล่นได้ ถ้าเครื่องเล่นที่เราซื้อมาถูกๆถ้าเราไป write 18x เนี่ย ภาพจะกระตุกตลอดเลยใช้ไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ย 6x 4x 2x 1x ถ้ารอได้นะครับทำไปเลยนะครับจากนั้นก็จะโอเคแล้วก็จะให้เขาดีดแผ่นออกหลังจากเสร็จไหม นะครับก็จะกดปุ่มนี้ไปหลังจากนั้นกดปุ่มโอเคเขาก็ทำการเขียนข้อมูลลงแผ่น DVD ให้เราก็เป็นอันเรียบร้อยใช้งานได้ไปเปิดกับเครื่องเล่น DVD ทั่วไปได้เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ในส่วนของภาพเคลื่อนไหวเราก็ได้มาถึง การ render เอาไปใช้งานแล้วตรงส่วนต่างๆการ pan การซูมนะครับในส่วนของการ crop อะไรเนี่ยเหมือนกันเลยนะย้ายจุดสร้างจุดจะสร้าง3จุด4จุดอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะครับสามารถทำได้หมดเหมือนกับภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเลย นะครับก็ ทดลองทำครับของนี้ต้องทดลองทำ หลังจากเสร็จตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการสร้างตัวหนังสือเข้ามาซ้อนเช่นพอภาพนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ไฟล์นี้เลยนะครับเราจะใส่ตัวหนังสือเข้ามาเพื่อแนะนำว่าอาจารย์ท่านนี้ชื่อว่าอะไร นะครับก็ตอนนี้นักศึกษาได้ศึกษาเกี่ยวกับภาพนิ่งเสียงภาพเคลื่อนไหวไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป ทดลองทำเกี่ยวกับ ตัวหนังสือบรรยายภาพตัวหนังสือแนะนำบุคคลนะครับ แล้วก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะ render งานรวมเอาภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเสียงมาตัดต่อรวมกันนะครับให้ดูแล้วก็ลองทำเอฟเฟกต์ต่างๆให้ดู ถือว่าสมบูรณ์นะครับก็ขอให้ไปทดลองใช้ทดลองทำตามนะครับเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดในการเรียนแล้วก็สามารถไปทำงานจริงได้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวส่วนนี้จบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันต่อครับสวัสดีครับ